มือกล่องเพิ่นเห็นเด้อนี่พี่น้องนี่ ดอกงามแฮง สองดอกเลย สองดอกนี่ก็งามแต่พี่น้องนี่เด้ เก็บมาเลยแล้ว เพราะว่ามันสิบ่ใหญ่แล้วนะ ปูแปดตัว พี่น้อง ดอกงามเลย ดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเสาร์วันที่ 12 ธันวา 66 จ้ะ พิกัดกับหม่องเก่าจ้ะพี่น้อง สร้างหอมคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เอามาลุ้นมาชมเบิ่งพี่น้อง เฮาสิโชคสิหมานบ่ มื้อนี้มาสามคนจ้ะ ลูกสาวก็มานำ พ่อใหญ่ขอนก็ไปหาเลาะไปทางใดบุนี่ เอาดอกแรกแหกหมานจ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งแดงขาลายเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าแลจ้ะ สองดอกจ้ะ หน้าแล หน้าแลจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้ะ วันนี้พ้อเป็นหมู่เด้อพี่น้องนี่ หม่องละดอก พ้ออีกแล้ว หมู่น้อยหนึ่งจ้ะ ยังใส่ได้อยู่เด้อพี่น้อง ท้องยังเหลืองอยู่ จากบานแน่ เป็นดอกนั่น จ้ะ เอาให้ภูมิใหม่ โอ้ ตัดเอาเลย แม่งกินขา
มีบ่นะ
ดอกงามๆเลย สามดอกจ้ะ อุ้ย เสียงดีเด้อพี่น้องเอ้ย มือกล้องเพิ่นเห็นเด้อนี่พี่น้องนี่ ดอกงามแฮง สองดอกเลย อีกดอกหนึ่งเลย มันออกหมู่บ่ใหญ่เนาะ หมู่ละดอกสองดอก
งานนี้มันบ่ใหญ่นะ มันคือหนาเดือนหก
เมื่อวานนี้เฮาได้หมู่ใหญ่อยู่เด้ ดอกนี้ก็ยังจูมอยู่จ้ะ ปูแฝนตัว เขาจ้ะ โอ้ย แมงกิน แมงบ่กินดอกงามเด้นี่ดอกนี้ ดอกนี้
ปวกกินตัวนี้
เฒ่าบ่
เฒ่าวัด เอ็ดเอโลอยู่ เออดอกหนึ่ง
ดอกแข็งดีแฮง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกจี ดอกจีหน่อย นี่นาสั่ง ดอกนี้งามๆเลยจ้ะ เห็ดหน้านวลจ้ะ เก็บเห็ดผึ้งน้อยก่อนพี่น้อง แกงแซ่บกันเด้เห็ดผึ้งน้อยนี่ มันดอกน้อย ก็แม่นเห็ดผึ้งน้อยนะ เก็บไปแกง แซ่บอยู่เด้เห็ดผึ้งน้อย อันดูเก็บเอา อันหลายก็สิเก็บไปใส่หม้อมัน ตื่มกัน ผึ้งน้อย ดิ โอ้ย ทุบเอา ทุบเอา แกงแซ่บกันเนี่ย เห็ดบ่ถืกฝนนี่ เดี๋ยว เออ โอ้ย ตัดขาหยาบ เก็บเอาเลย แกงแซ่บกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดชนิดนี้ มีคนเห็นเห็ดไว้สองสามดอกพุ่น เห็ดก็หายากกว่าเมื่อวานนี้พี่น้อง มันเบิด มันบ่ออกมาอีก เห็ดไข่ดิน เห็ดหน้านวลมัน หน้านวลตัวนี้มันเฒ่า หลังจากมาตะ หาเบิ่งเฮ็ดขางหอมหม่องเก่าพี่น้อง บ่มีเนาะจ้ะ ไอ้ก่อนเก็บเบิดแห้งหม่องเก่าก็ได้ ตวงมาสองตาดบานพี่น้อง สองตาดก็ ออกมาก็ดอกสองดอก มันพอหมู่ใหญ่อยู่ นี่ดิ หาเล่มไปมื้อนี้พี่น้อง เฮ็ดยามนี้มันออกแล้วออกเลย ดอกน้อยก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้อง ดอกงามๆเลย ออกมาเป็นหมู่เด้อพี่น้อง
หาแท้นี่ ผู้เคยเป็นประตาเลย
หมู่ใหญ่ใหญ่ก่อนนั่น เก็บเอาบ่เตวะโอ้บ่แม่น อีกดอกหนึ่ง พอเป็นหมู่ขึ้น ไปสิทาง เดี๋ยวเกียงไงล่ะพี่น้องเครื่องตาแล้วล่ะ
หมดแล้วบ่แม่
หมดแล้ว หาไหม เฮ็ดหน้าแดงจ้ะ นี่ดอก โอ้ยดอกพี่น้อง ดอกงามๆเลยเอ้าหลุดมือ มาว่าผีบาน เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ฉันจะเอา อุ้ยดอกนี้พี่น้องเรียกไงล่ะ ปุ่น ดอกงามๆเลย หมูหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังบะ บานแน่ล่ะพี่น้อง โอ้ยแข็งอยู่ได้ล่ะ ดอกแข็งอยู่ คุณน่ะ หักเปาะหล่น ใส่ได้อยู่พี่น้อง เปื่อยโอ้ยเถาชิ้น ดอกจุ่ม หมู่ละ 3-4 ดอกหมู่ละ2 ดอกพี่น้อง นี่ที่2 ดอก เห็ดนาแดงจ้ะ อุ้ยสองดอกนี่ข้างล่างจ้ะพี่น้องนี่เด้ เก็บมาเลยแล้ว เพราะว่ามันสิบ่ใหญ่แล้วนะ นี่เด้ดอกหนึ่ง อุ้ยดอกโฮมตัวนี้ มั่งดอกกันนี้เด้อ นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามนี่ อันมีดอกเดียวเด้อเพิ่นก่อนหาหมูเลยบัด พี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้ะ วันนี้ก็หมานอยู่จ้ะหันบ่ได้หลายขึ้นเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้เก็บเต็มตาอยู่เฮ็ดข้าวดินแน่พ่อใหญ่ก่อนแล้วเก็บบางหันนี่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกเฮ็ดข้าวดิน
ทั้งหมานทั้งเมื่อย
ทั้งมันทั้งเมื่อยนะพี่น้อง มาไปหลายไม้แห้งมื้อนี้ ไปหาเมืองสางหอมมันมื้อเช้านี่มองเคยเก็บนั่นล่ะมองเก็บมื้อวานนี่ล่ะ มันบ่มีพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนั่นมันออกแล้วออกเลยนะมันบ่ขึ้นมาอีกเลย มานี่ออกจากหันมาสองตาอีกได้บัดพี่น้อง ก็สิเมื่อยแห้ง ก็ถือว่ามานี่ดอกเนาะบ่ได้เต็มกระตาก็เก็บเต็มละเอ้า ก็เฮ็ดผึ่งแดงขาลายคือเก่าเลยพี่น้องข้างใต้ เพราะว่าเฮ็ดมันก็สิเริ่มบดแน่แล้วล่ะพี่น้องเบิดเริ่มบางเริ่มยั่งไปแน่แล้วล่ะ ก็รอเฮ็ดบดละบานพี่น้อง ก็สิจบคลิปสั้นเวลาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ